ต่อมานะคะจะเป็นราคา 60 บาทค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่อันนี้กันก่อนนะคะ อันนี้เอามาเยอะมากเลยนะคะ มาใหม่นะคะ เป็นโมนิโมนิแมวน้ำนะคะ น่ารักมากเลยนะ เป็นตัวสีขาวนะคะ มันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะ ยืดได้ด้วย เห็นไหมคะ เป็นแมวน้ำแบบนี้ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยมาใหม่นะคะ เล่นมันมากเลยนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นข้าวเกรียบยืดค่ะล็อตนี้ไม่เข้ามาแค่2สีนะคะ สีขาวไม่มีนะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ยืดได้ด้วย อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นโมจิยืดนะคะ เป็นโมจิกุเดทามะยืดนะคะ ยืดได้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวกุเดทามะนอนอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะอ้วกนะคะ อันนี้มาใหม่เลยนะ มีสีขาวอีกสีหนึ่ง แต่สีขาวมีแค่นิดเดียวนะคะ นี่นะคะอ้วกมาแบบนี้เลย น่ารักนะคะ เป็น squishy toy กูเดทามะอ้วกนะคะ เพิ่งมาใหม่ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นสกุชชี่นะคะ มีเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะ แท็กค่ะ เหมือนของแท้นะคะ นิ่ม slow แล้วก็มีเป็น headband คิตตี้ อันนี้มีหลายสีนะคะ นิ่ม slow นะคะ เป็นแท็กนะ ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา 100 บาท ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่อย่างแรกกันก่อนนะคะ เป็นกูเดทามะกินไข่ค่ะ ก็ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นข้างในนะ จะมีเป็นตัวน้ำยาให้นะคะ กับเป็นตัวกูเดทามะให้นะแบบนี้ ก็น้ำยานี่ไม่แน่ใจว่าเนื้อจะเป็นไง คล้ายๆสลามแล้วก็ดึงๆประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ก็เวลาเล่นนะคะ เราจะเทน้ำยานะคะ ก็เอาตัวกูเดทามะนะคะ ไปดูดน้ำยาขึ้นมานะคะ แล้วก็น้ำยาจะอยู่ข้างในเนี่ย เวลาเราเล่นนะเราก็บีบออกมานะคะ ก็จะคล้ายๆนี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้มันออกมาก็บีบแรงๆนะคะ ตัวน้ำยามันก็จะออกมานะคะ แต่นี้ไซส์ใหญ่นะคะ น่ารักน่าเล่นมากเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคา 100 บาทอย่างแรกนะคะ เป็นกูเดทามะกินไข่ค่ะ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ 100 บาทต่อมานะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกูเดทามะไส้ไหลเหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้วนะคะ ไส้ไหลเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็นกล้วยเด้งค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่ากล้วย squishy toy นะคะ เป็นกล้วยเด้งออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นเห็ดยืดนะคะ นิ่มๆนะคะ ยืดได้เป็นเห็ดแบบนี้เลย แล้วก็เป็นผักกาดยืดนะคะ นี่ นิ่มๆเหมือนกันยืดได้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโบคิตตี้นะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นหนามากเลยนะ นิ่มๆนะคะ slow นิดๆแล้วก็โรยเกล็ดข้างบนแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้ไซส์ใหญ่นะคะ โดนัทคิตตี้โรยเกล็ดไซส์ใหญ่ละกันเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับโดนัทคิตตี้นะคะ เนื้อแน่นนะคะ slow ด้วยนะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคา 100 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา 130 บาทค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นแบบขวดนมนะคะ อันนี้ขายดีมากนะคะ แนะนำเลยนะ มี tag นะคะ มี ball chain เนื้อดีนะคะ slow มาก มี 3 สีค่ะ สีดำ สีชมพู แล้วก็เป็นสีฟ้าค่ะ นี่นะคะ ดูความ slow อันนี้แนะนำเลยนะคะ 130 บาทนะคะ เป็นขวดนมนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็นโรตีโทสนะคะ ข้างบนเป็นแบบนี้นะคะ นิ่ม slow เหมือนกัน แล้วก็พวกตระกูลขนมปังอบนะคะ อย่างแรกจะเป็น Italian bread ไม่แท้นะคะ ก็อันนี้มีแพ็กเกจใส่ให้นะคะ ประมาณเป็นแพ็กเกจแบบอย่างนี้นะคะ ก็แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น My Melody Head Bun นะคะ ข้างหลังมี tag นิ่ม slow นะคะ มีแพ็กเกจ แล้วก็อันนี้เป็นปังปอนคิตตี้นะคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่ม slow เหมือนกันเลย แล้วก็เป็นพวกขนมปังอบ อันนี้เป็นปังเปี๊ยะนะคะ พายนะคะ ก็ 130 บาทมีประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา 150 บาทค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่อย่างแรกกันก่อนนะคะ เป็นพุดดิ้งกูเดทามะนะคะ อันนี้เหลืออยู่ชิ้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆพุดดิ้งน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวกูเดทามะอยู่ข้างในด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกูเดทามะนมบนไข่ไซส์ใหญ่นะคะ ต้องพูดว่าไซส์ใหญ่ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับอันไซส์เล็กนะคะ มี tag แบบนี้นะคะ ขนาดใหญ่มากนะคะ เหมือนของแท้ เนื้อดีเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นยืนบนไข่นะคะ นิ่ม slow เหมือนกันนะคะ เหมือนของแท้เหมือนกันเลย แล้วแต่ชอบนะคะ ก็อันนี้150 บาทตะกร้าแรกนะคะ150 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กไอบูมค่ะ แบบนี้เป็นแบบรุ่นสีใหม่เลยนะคะ จะมีแค่2สีนะคะ เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ แบบนี้ อันนี้จะมี tag มี ball chain แล้วก็มีแพ็กเกจใส่ให้นะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะ นี่นิ่ม slow มากเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่เลยเค้กไอบูมไม่แท้นะคะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีขาวมาแล้วนะ ขาวสตรอเบอรี่นะคะ เนื้อดีนิ่ม slow งานเนียนมากเลยนะคะ เป็นเค้กไอบูมค่ะ อันนี้จะเป็น150 บาทตะกร้าต่อมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็น150 บาทตะกร้าสุดท้ายนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ อันนี้มันไม่เหมือนกับ130นะคะ เพราะว่าอันนี้งานเนียนกว่านะ แล้วก็สีสดกว่านะคะ มี6สีนะคะ ก็มีสีประมาณนี้นะคะ ข้างหลังมี tag มี ball chain นะคะ เหมือนของแท้เลยนะ ก็สีเนียนนะคะ ตอนนี้มางานเนียนเลย นี่ด้วยนิ่ม slow มากเลยนะคะ เอามาเยอะมากเลยนะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ แบบ 150 บาทนะคะ ก็นี่นะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ อันนี้แนะนำเลยมาใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วก็ราดซอสสวยมากนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะ โดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะ นี่นะคะ slow มากนะคะ ก็อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นจัมโบ้พีชนะคะ ราคาชิ้นละ 220 บาทเท่าเดิมเลย จะมีเป็นสีชมพูมาแล้วนะคะ สีเหลือง แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ ก็นี่นะชิ้นใหญ่เท่าพีชของจริงเลยนะคะ slow มากนะคะล็อตนี้เนื้อแน่นมากเลยนะ ก็ 220 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นพีชจัมโบ้ค่ะ ก็นี่จะเป็นสกุชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะคะ งานดีน่ารัก เนื้อดีทุกชิ้นเลยนะคะ ให้ ID ไลน์อีกรอบนะคะ ใครสนใจนะคะ มีทั้งหมด 4 ลายนะคะ แต่แนะนำให้ add 3 ลายนี้มาก่อนนะคะ add ไม่ได้ add มาลายนี้นะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็มี IG ไว้ดูรูปนะคะ แต่อาจจะลงได้ไม่ครบทุกตัวนะ แต่ว่าก็มีรูปสกุชี่นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อ IG ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ